เดี๋ยวมันเหมือนเลยรอก่อนนี่มันเต็มแล้วเนี่ยไข่อะ
ตอน
นัววุ้นเส้นไหม ไปโหลดมาต้องออกมาอีกเด้อ
แม่กำลังเสียบ
เครียดดิ
อืม
อันเมืองหนาวมันต้องเห็นว่ะ
ฟิวตักเลยลูก
อย่างน้อยนี่เอาบ่
ตักเลยตักเลย ย่างเข้าไปว่าเฮ็ดหยัง นั่งอยู่สิล่ะ
เนี่ย
อันสวมเขาเอาไปยืนน่ะนั่งอยู่สิล่ะเมียบเปียกเบิดบ่ทุก <laughs> ตีตัวคนบ่หลายบ่ชิด
ที่เปาส้วมแบบนั้นต้องแบบนั่งยองๆอืม
ต้องขาเหยียบขึ้น อันนี้เห็นนั่งแล้วก็ให้นั่งแล้วมันเปียกเบิดแล้วดอก
ที่บ้านนั่งนั่งยองย่อ
เออ
กับตาลปัดบ่
มาเด้อครับพี่น้องแซ่บๆหมูกระทะ
อ๋อ น่ะ บัตรโทรศัพท์แบบนี้นั่งจ้องจ้อ
อืม
หนู
น่ะช่วงหลังมาน่ะนางลอยให้อันนั้น
หนูลูกอีกรอบนึงเอาน้ำเปล่ามาใส่หน่อยเด้อ
ฮะ
ลูกอีกรอบนึงเอาน้ำเปล่าน่ะ
น้ำปลาในตู้เย็นนะ
อืม
เอามาใส่หน่อยมันแห้ง
เอาใส่นี่ใส่
เอา
ไปหลอกหลอกแล้วมั้ย
กิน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 
ไปหลอกหลอกแล้ว
อะไร
อันนี้ยังหมูบ่ฝั่งนี้
หมูหมูตะ
แม่ แม่ทำหนู
มาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกัน
แม่ไม่ได้ทำ แม่ไม่ได้ทำ
อะไร
ไปมื้อนี้ซ้ำนี้ก่อน
เอาน้ำเปล่ามาให้แม่ก่อน
เมื่อยหลาย สวัสดีสวัสดี